แน่งๆ อ่ะ สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก ท่านผู้ชม คือมื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม พาหมู่เจ้ามาขอโชคขอลาภที่เจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนาง เจ้านางเจ็ดต้น อยู่ที่วัดบ้านลำโกน ท่านผู้ชม นี่แหละครับ โดนๆ จักมาหาเพิ่นนี่ โอ้ย ข่อยว่าอยากพาก เพิ่นสิให้เข้ายักษ์คักเด้นี่เนาะครับเนาะ มื้อนี้มากับไผติ น้องเล็กพ่อทองแหล่ 1 กไก่ จจาน 101 6570 เกิดขึ้นได้เบิดเนาะครับเนาะ ให้โชคให้ลาภพ่อทองแหล่มาประจำเด้นี่ น้อยๆ นี่เนาะครับเนาะ ไป มื้อนี้มาของวด ผมพ่อทองแหล่คนเดิม มาคารวะเจ้าแม่เจ็ดนาง เจ้านางเจ็ดต้น อยู่ที่วัดบ้านลำโกน พ่อทองแหล่คิดฮอดคิดถึง ฝันเกี่ยวมาหาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียน ยุคนี้เจ้าแม่ตะเคียนกำลังมาแรงเนาะครับเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนริมคลอง ให้เข้ามาสามงวดติดต่อกันสองงวดแล้ว บัดนี้ก็ลาภมาฮอดเจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนาง เจ้านางเจ็ดต้น ชื่อเจ้าแม่ตะเคียนคือกัน คงสิให้โชคให้ลาภคือเพิ่นเนาะครับเนาะ 1 เมษายน พ.ศ. 2568 ฮ่าฮ่า หมู่เจ้ามาขอพร้อมข่อย เดี๋ยวข่อยตั้งกล้องก่อน มาท่านผู้ชม ไปขอโชคขอลาภพร้อมข่อย 1 เมษายน พ.ศ. 2568 หมู่เจ้า อย่าลืมอย่าพลาดเด้อ เจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนาง เจ็ดนางเจ็ดต้น ฟังแต่ว่าเจ็ดพลังเป็นหยังท่านผู้ชม เนาะครับเนาะ อ่ะ สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก มาขอพร้อมข่อยคักๆ กันนะ โดนๆ จักมาหาเพิ่นนี่ เจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนาง เจ้านางเจ็ดต้น หมู่เจ้าก็ฮู้เห็นผลงานเพิ่นมาแล้วเนาะครับเนาะ สามตัว สองตัว เลขธูป เลขเซียมซี สามตัว สองตัว ให้เข้ามาเบิดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวงวดนี้ 1 เมษานี่มันสิให้หยังแหมเนาะครับเนาะ โว้ย เดี๋ยวสิขอเพิ่นอยู่ 1 เดือนเมษานี่เป็นปีใหม่ไทย วันสงกรานต์ สิขอแม่ตะเคียน เจ้านางเจ็ดต้น แม่นางเจ็ดต้น ให้โชคให้ลาภ เป็นปีใหม่ไทยของ ให้ไปฝากไปต้อน FC พ่อทองแหล่คนเดิมทั่วโลก ผู้อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยมาแต่ไกล มีเงินเที่ยวปีใหม่ไปหาพี่น้องพี่นะ แม่ตะเคียนครับ จัดหนักนะครับ ให้เพิ่นได้ตัวเนาะครับเนาะ เพื่อเขาสิว่าลูกในบ้านว่าในสวนสิ คันบ่ซอยเหลือกันเนาะครับเนาะ นะ เลขเซียมซีก็เลขธูปคือเก่าแล้ววะ เลขเซียมซีก็เลขธูปคือเก่าแม่ครับ สไตล์เก่าแล้ว พ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้านหว่านในสวนบักขี้ดื้อ เก้าปั๊บปั๊บปั๊บบักกะนี่ จะมาซ่าผมนะครับนะ เราโว้ย จิตใจตรงปะนะครับเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วก็เนาะทุกสิ่งทุกอย่างไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะต้องแลบอกมาแต่ไหน อะไรก็เกิดขึ้นได้เบิด ผู้ชมเอ้ย อะไรก็ซ้ำที่ว่ามูเจ้าว่าบ่มี อาจจะมีก็ได้ นี่นะครับเนาะ อะไรก็ซ้ำที่ว่ามูเจ้าว่าบ่เห็น อาจจะเห็นก็ได้นี่ครับ1 เมษายนเดี๋ยวครับนะครับนะจะไม่ตะเคียนเก็บนางเจ้านางเก็บต้น เราต้องแลมาหอดมาถึงมาคารวะ มา หา มาขอโชคขอลาภมาพึ่งพระอาศัยหนีร้อนมาพึ่งเย็นมาพึ่งแม่ตะเคียนเก็บนางเจ้านางเก็บต้นอยู่ที่วัดบ้านลำโพน แต่ว่าตำบลอย่างนะครับเนาะอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่าล่ะนะครับเนาะ เรื่องตำบลเพิ่น นะครับเนาะ นี่แหละครับตรงนี้ละมีอีกเจ้าแม่หนึ่ง มีอีกผู้หนึ่งครับเพิ่นอยู่ในป่าที่พอต้องเรียนเคยไปถ่ายทำมาแล้ว เอาละเพิ่นจะให้เพิ่นจะมาอยู่สินะ เอาตัวนี้จะก่อน พอต้องเรีย ครับจุดเทียนใช่ไหมก็บ่นี่คัดมาเบาเนาะแม่นอยู่ ก็พอทองแหล่ราคาตะเบา ธรรมดาแล้วขันบ่เว้าก็บ่เข้าใจกัน เนาะครับเนาะขันบ่อธิบายขันบ่เว้าก็สิบ่ฮู้ว่าอันโน่นนี่นั่นเป็นจังไดมาจังไดตัว ผู้ลางคนก็ว่าพอต้องเรียนนี่พูดมาก ครับเนาะจังซี่ผมก็บ่อยากพากเนาะครับเนาะ คันบ่อธิบายนี่คนเฮานี่ก็สิบ่ฮู้กันเนาะครับเนาะว่าจังซี่จังซั่นโน่นนี่นั่นสิใช้ภาษาใบ้คุยกันบ่ฮู้เรื่องเลยครับต้องเว้าตัวเนาะมื้อนี้เนาะครับเนาะต้องเว้าชัดเจนไปเลยตัว เจ้าแม่ตะเคียนเกศนางเกศนางเกศต้นอยู่ที่วัดบ้านลำพูน ตำบลข่อยลืมนะครับเนาะก็บอกว่าตำบลข่อยลืม เดี๋ยวตามอำเภอลำพูนลำพูนร้อยเอ็ด จังหวัดเดียวกันเนี่ย บ้านบ่ไกลกันดอกกับบ้านของตะแลคนเดิม อยู่ประมาณจักกิโลเนาะ ประมาณจักแล้วบ่ได้สั่งเบิ่ง มันบ่เป็นสั่งกิโลเดียวนั้น โอ้อาครับอยู่ประมาณจักบ่ถึง10โลหรอกครับบ่ถึง10โลเนาะ อยู่ประมาณจัก5-6โลไป ไฟเจ้าล่ะ เดี๋ยวพอต้องเรียนนี่ขันเราเรียกไฟนี่เป็นหูอีกแน่อยู่เด้ บ่ลืมครับประมาณเก่าแล้ววะนะครับเนาะ เดี๋ยวผู้เจ้าให้ไปเฟี้ยนๆตัวขันข่อยลืมอีก บอกว่าจำบ่ยัยนี่แม่นอยู่ครับ นะผมสิจุดธูปจุดหลังจากจุดธูปแล้วติ ก็สิมาจุด ไหว้มาบอกมาเก้าคนตัวว่าพอต้องเรียกคนเดิมมาหยังเนาะครับเนาะ นี่ละ1 เมษายนนี่เบิ่งเอาไปแนวทางเด้แนวถนน ผู้ลางคน FC ผู้ต้องทันก็ว่าเลขหลายเลขเยอะเลขหยังก็อ่านไป ที่จริงมันออกตัวเดียวแหละครับ แต่ว่า ให้เรียกเอาครับบอกมันสิคือของหมู่เจ้าบ่ เพราะฉะนั้นเขาสิว่าสิ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเรียกเอาตัว จะเหลือต้องเบิด เก่งพาณิชย์ ผู้ใดที่ไปตายทั้งเบิดเนาะเก่งพาณิชย์เรียกเอาตัวหนึ่งตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้ตัวนะครับเราขันมากว่าอ่ะมาเพราะยังนี่เว่าหลายบ่หลายหรอกครับ เขาง่ายข่อยว่ากินเด้นี่ ว่าเป็นหยัง ก็ต้องเรียกกินข้าวมื้อหนึ่งสองเวลาครับบ่ได้สามเวลาตามปกติเช้าเที่ยงเย็นแต่ว่าพอต้องเรียกสิ ข้าวเช้านี่เป็นข้าวเที่ยง นะครับละบอกตรงๆไปเลยข้าวง่ายพอต้องเรียกนี่เป็นข้าวเที่ยง ถ้าไปยังสิข่อยตื่นสวย โว้ยข่อย นี่สังแม่เพิ่นว่าสมัยตะกี้ เด็กน้อยมื้อนี้บ่หลับบ่นอนยังบ่คืนเป็นเหนยังก็เว้นเป็นนกเขา คำโบราณเพิ่นว่าตะกี้ยังบ่คืนนี่บ่หลับบ่นอนเด้ไปหาเที่ยวโดดเที่ยวนั่นหมาคันหมาบ่เหยียบห้อยนี่นอนบ่หลับอันนี้คือคนสมัยนั้นนะครับเนาะ แต่ว่าบัดที่นี้แต่ว่าพอต้องเรียนนี่ติ คันที่ว่าเปรียบเทียบว่าหมาบ่เหยียบห้อยนอนบ่หลับก็แม่นเพราะว่าผม ทำรายการไปทำตอนกลางคืนนำนะครับเนาะ นะบอกว่ากล่าวความไข่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนเกตนางเจ้านางเกตต้น ผู้คุณมีบุญบารมีสูงมือนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมพระ FC ทั่วโลกมาพึ่งพระอาศัยหนีร้อนมาพึ่งเย็นกับแม่ตะเคียนเจ้านางเกตต้นนี่ครับนะอยู่ปัดบัดรับปวนนี่ปวดประท่านเลขถ่ายแล้วใจให้แก พวกผู้ขาผมลูกในบ้านบ้านในสวนผ้าเพิ่นมา ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมขอเลขเซียมซี่3ตัวแล้วก็2ตัวหลังจากผมกล่าวจบ ผมก็สิขอเชิญเจ้าแม่ตะเคียนเกตนางเกตนางเกตต้นมาพิจารณา หยิบเลขถูกที่ในกระป๋องนี่แต่เอาเดียวนะครับละเอาเดียวเลขรางวัลใหญ่ นะครับละผมพ่อทองแหล่คนเดิมขอขอบคุณเจ้าแม่ตะเคียนเกตนางเกตนางเกตต้นย้อนหลังที่พ่อทองแหล่ เคยมาถ่ายทำตลอดก็ให้บ่ให้เคยพ่อทองแหล่บ่ให้พ่อทองแหล่กลับบ้านมือเปล่าจากเถื่อนี่คือแม่ตะเคียนเกตนางเจ้านางเกตต้นท่านผู้ชม1 เมษายนนี่มื้อเจ้าปีใหม่ไทยจ่อยขวาเพิ่นคักๆว่ามื้อเจ้าเด้นี่เล่าน้อยเลยเบิดครับนะถึงเล่าถึงน้อยเลยเบิดนะครับเนาะ แม่ตะเคียนเกตนางเกตนางเกตต้นเอาผมก็จะขอขอบคุณล่วงหน้าอีกต่างหากนี่เขาบ่ทันได้ยินเด้อนี่ขอขอบคุณล่วงหน้าเจ้าแม่ตะเคียนเกตนางเกตนางเกตต้นที่มอบโชคลาภใจให้แก่ผมผู้ขาช่องพอต้องแลคนเดิมไปฝากไปตอน FC ปีใหม่ไทยนี่วันที่1 เมษายนนี่จัดให้เพิ่นคักๆผู้จะได้มีเงินเดินทางโน่นนี่นั่นนะครับเนาะอ่ะ ขอขอบคุณล่วงหน้าเจ้าแม่ตะเคียนเกตนางเจ้าแม่เกตต้นผมหวังว่า เจ้าแม่เกตนางสิมอบโชคลาภใหญ่ให้กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมลูกในบ้านบ้านในสวนหรือสิเป็นเลขเซียมซี่3ตัวและ2ตัวอย่างแน่นอนสาธุ มาที่นี่ทีเจ้าแม่ตะเคียนครับ เจ็ดนางเจ้านางเจ็ดต้นหรือผู้เจ้าหรือสิมาพร้อมกันเบิดหรือว่าสิให้ผู้ใดผู้หนึ่งมากอะไรยิบเลขทูบกันท่านผู้ชมโอ้ย อยู่นี่นะครับนะเจ้าแม่ อยู่นี่ ช่วงนี้เจ้าแม่ตะเคียนกำลังมาแรงท่านผู้ชม มาแรงเนี่ยคือมือนี่อันนี้เจ็ดนางคนนี้แม่ตะเคียนริมคลองหรือว่าพอต้องแลทีมงานอุบามคนเดิมไปไทยถ้ำเข้ามาตลอดครับท่านผู้ชมว้ายคอยก็ต้องมาหาเจ้าแม่เจ็ดนางเจ็ดนางเจ็ดต้นตัวนะครับเนาะ ยุคของเพิ่นนะว่าไงเป็นยุคนี้เป็นยุคของ เจ้าแม่ตะเคียนโอ้ยเจ้าสิไปขอจังใดก็ได้ครับยุคนี้ผมคิดว่านะครับเนาะเอาขอเดียวครับนะ เจ้าแม่ครับมาพิจารณาเลขธูปอยู่ในกระป๋องนี่ก็น่ะ รางวัลใหญ่นะนะครับเนาะเอาเชิญเขาสั้นเอาเดี๋ยวนะ ปึ๊บโอ้ยผมยกให้สองอันโอ้ยเพิ่นก็อยากให้เพิ่นต้องเรียกครับบนนี้เลยเพราะว่าเพิ่นเจ็ดท่านพุ่นแต่ว่าเพิ่นยิบไปสองอันเนี่ยเอาบ่มีหยัง ให้จะได้ก็ตามใจเพิ่นตัวจะเคยขัดบ่โอ้ย นะครับเนาะมา ผมจุดครับจุดเถอะเบิ่งความกันกระขัดกันนะมื้อนี้เมียมาไว้เคียนไว้ที่เก่าเราชอบบ่ต้องเรียกคนเดิม บุลางคนก็ว่าเว้า เนี่ยก็ เว้าหลายเว้า ท่านผู้ชม ขันหนึ่งขันว่าเว้าก็บ่ม่วน สอง ขันว่าเว้าก็บ่ได้หัวสองโอ้สามดอกเว้ย เจ้าเทียซื้อลือนี่ผมยังบ่ได้หรอกครับ เทียผมเห็นโจโจโลโดโดเจ้าเว้าเทื่อนึงนี่มันบ่ได้นะครับนะนี่เพราะนิสัยพ่อทองแลเป็นคนจังสี่ตาใดตัวจริงเสียงจริงของพ่อทองแลคนเดิมนิสัยอยู่เฮียอยู่ซ่าถึงสี่แล้ว เนาะครับเนาะ นั่นท่านผู้ชมนี่แหละครับเสียงบนหันเนี่ยเพิ่นทักทายได้เลย บักนี่เว้าถือใจกูคือจังไดบุผมคิดว่าเพิ่นสิว่านะเนาะครับเนาะ เสียงดังตึงอย่างนี้บ่ครับบ่หันน่ะ โอ้ย มันคือได้เบิดละ ก็ให้กูจัดตัดได้ล่ะบอกมาจำได้คำว่าตัดตัดติ ไม่ตัดไม่ขาดเพราะแต่บ่ถือว่าติเจ้าว่าตัดมันเคยขาดบ่เนาะครับเนาะ ก็ต้องเรียกบอกมาจากไหนนะครับนะ เซียมซีสามตัวหรือเลขธูปสามตัว พอท่องแลแนะนำให้ตัดครับ คันเจ้ามักเจ้าสิไปว่างปุ่มสามตัวเจ้าเดียใจปานนั่นติมันยากนะครับคนที่ได้สามตัวนี่คันบ่ลวงอีหลีนี่บอกตรงๆยากคักนี่นี่บ่ต้องแลคนเดิมเนาะเนาะ นะ เซียมซีแล้วบัดที่นี่ อ้าว เจ้าแม่ครับเจ้าแม่เกตนางเจ้านางเกตต้นบัดที่นี่ ผมสิมาขอเลขเซียมซี่3ตัวและ2ตัวงวดประจำวันที่1เมษายนพ.ศ. 2568โอ้โห อ้าว หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่1เชิญครับท่านเอ้า อย่างนั้น หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนางเจ้านางเจ็ดต้นหยิบให้หมายเลข2ครับ หมายเลข2นี่นะครับเราหมายเลขของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้นี่ นะครับเนาะอ่ะ เจ้าแม่ครับต่อจากหมายเลข2มานะครับเนาะต่อจากหมายเลข2มานะครับนะเอาไม้ที่2ต่อจากหมายเลข2มา เชิญครับท่านเอ้า เจ้าโยม บัดที่นี่ที่รางวัลเที่ยวนี่เพิ่นให้สองไม้เลยเพิ่นว่าบ่อยากให้บักทองแลคนเดิมมันเขย่าหลายเถื่อให้มันสองทีเดียวดอกคนอ้าว เอา ไม้แรกเพิ่นหยิบให้ หมายเลข2 เขย่าเทียแรกเพิ่นหยิบให้หมายเลข2เขย่าเทียสองเพิ่นหยิบให้สองไม้เป็นสามไม้เพราะเป็นสามตัวพอดีรางวัลที่หนึ่งอ้าว ไม้ที่สองหยิบให้สองไม้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ประจำที่1 เมษายนพ.ศ. 2568เอารวมกัน สุดท้ายนี่สองไม้นี่คือ42ครับนะ242 242 242ท่านผู้ชมเอ้ยคืองามแถม1 เมษายนเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆปีใหม่ไทยครับละไปมาที่นี่สิขอสองตัว เอา เจ้าแม่ครับเจ้าแม่ตะเคียนเกตนางเจ้านางเกตต้น นะครับเนาะมาพิจารณาเลขท้ายสองตัวเป็นไงยางขัดกันนะนะครับเนาะงวดประจำที่ เลขท้ายสองตัวข้างล่างงวดประจำที่1 เมษายนพ.ศ. 2568เอาคักๆปังๆเจ็ดท่านผุนนะครับเนาะสองตัวหนึ่งนะเอาไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญครับท่านเอา อย่างนั้นไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างหมายเลข2อีกท่านผู้ชมเอ้ยสองไม้อีหลีบอมข้างล่างไม้แรกคนไหนหมายเลข2นะครับด้า เจ้าแม่ครับจัดหนัก วางปุ๊บได้ปั๊บ วางปั๊บได้ปุ๊บ จะไปกลับไปเก็บ ขี้คร้าน รถน้ำมันสิเบิด ไม่ต้องกลับไปอีกดอก วางตรงๆ ไปเลย เอา เห็นไหมครับ บัดที่นี่เอา ขอสองตัวข้างล่างนี่บัด เอาตรงๆ เปียๆ นะครับนะ เอา ฮึ บนหันเพิ่นให้หมายเลข 2 บัดที่นี่ตัวตัดสิน ตัวตัดสินต่อจากหมายเลข 2 มา เชิญครับท่าน เอา นั่งนั่ง เอา ตัวตัดสินต่อจากหมายเลข 2 มา เลขท้ายสองตัวข้างล่าง หมายเลข 7 หมายเลข 7 ครับ เซเว่นอีเลฟเว่น มันก็คือเลข 7 ร่วมกัน ข้างล่างสองตัว 27 ท่านผู้ชมเอ่ย 27 ครับ เจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนาง เจ็ดนางเจ็ดต้น หยิบให้ 27 ข้างล่างสองตัว เอาขัน เลขท้ายสามตัวและสองตัว งวดประจำวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2568 เจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนาง เจ็ดนางเจ็ดต้น อยู่ที่วัดบ้านลำกวน เพิ่นหยิบให้งวดนี้ติ เลขท้ายสามตัวเนาะ 242 242 หมู่เจ้า อย่าลืมอย่าพลาดเด้อ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เลขสองตัวติ 27 27 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง รับเบิ่งเท่านั้น ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไม่สนับสนุนนั้นชัด ยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกชนิด ยกเว้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนั้น เฮงๆ รวยๆ สู้ทำงานทุกท่าน เจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนาง ยุคนี้ติเป็นยุคของเพิ่นท่านผู้ชม ขอจังได๋เพิ่นก็ให้ บ่แม่นให้กล้าๆ ได้ให้เรียกเด้ เอาละ เดี๋ยวเอาไปเก็บสัมภาระของปัน ของง่ายของเราได้กินเนี่ย แต่ว่าจังโมงจังยามหรอก ข่อยตื่นสวยเนาะครับเนาะ เจ้าจะเข้ามาตื่นสวยวะ ผ่านคนละคนผ่านไปเพิ่น เอ๊ะ นี่ตื่นสวยแปลว่าอะไร บุญก็ต้องถามเลยครับ เพิ่นบ่ฮู้ ตื่นสายนั่นละ ถ้ามาตื่นสวยของภาษาอีสานนะครับเนาะ เจ้าสิตื่น 4 โมง 5 โมงแปดเที่ยง 3 โมงกว่าเขาคนตื่นสวย ภาษาบ้านเจ้าติ ตื่น ทำไมตื่นสายจัง นี่ครับนะ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปพร้อมกัน โอ้ย ก็บ่อยากพากนะครับเนาะ เว้าหลายก็ผู้อื่นเว้าไปหลายดอก ข่อยก็เว้านิดหน่อยเนี่ยนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมหยิบธูป เลขธูปนี่สองอันเด้นะครับเนาะ เดี๋ยวใส่เบิ่งพร้อมกันคักๆ เบิ่งแล้วเดี๋ยวก็ปิวเลยเด้ เดี๋ยวผมสิไป เอาสิจะไป เดี๋ยวสิไปส่องตามแม่ตะเคียนให้จัก ส่องบ่เนาะ ส่องอยู่ อ่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปพร้อมกัน ผมสิเพิ่นหยิบไปสองอันนะครับนะ เบิ่งแนงๆ แนงๆ มาเบิ่งเลขธูป อันดับแรกนี่ พ่อทองแหล่ต้องพาหมู่เจ้ามาเบิ่งเลขธูปเจ้าก่อน มันจั่งบ่มีเรื่องมีราวกันนะครับเนาะ คันเลขธูป ผมบ่อยากให้คุณก้องตัด เบิ่ง บ่ทันเบิ่งเลขธูปจ่อย หาเถีย ผมลืม คุณก้องก็ตัด ผมก็ไปเลย หาหนังสือ เอ้า ผมหยิบไปแล้วนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนาง เจ้านางเจ็ดต้น ผมหยิบไปสองธูปนะครับนะ ผมหยิบไปสองอัน เอ้า แนงแนงแนง ก็พ่อทองแหล่ก็ให้คักๆ เอ้า เลขธูปซ้ายขวาสองอัน แม่ตะเคียนหยิบให้ อันซ้ายนี่ 65 อันขวานี่ 56 โอ้ย เลขธูปสองอันคือกัน ท่านผู้ชม โอ้ย ข่อยบ่อยากพากย์ เพราะนี่เสียงดังเนาะ แต่รายการนี่ได้ยินฮอดแปดบ้านเก้าบ้าน จังซี่แหล้ว เขาจังบ่ว่าคนมาลักมาหยัง เสียงดังๆ ให้เพิ่นได้ยินโลด เพิ่นสงสัยเพิ่นสิมาถามมาเองดอกเนาะละ ข้างซ้ายมือ 65 ข้างขวามือ 56 เหลือตัวที่สามมาที่นี่ พญาหานี่ เว้าน้ำลายแตกพากๆ เขาบ่ฮู้ก็เว้าเจ้าฮู้ เอ้า จักแล้วข่อย มา สิมาส่องเบิ่งอัน สิพามาส่องเบิ่งตัวตนของเจ้าแม่กันนะ เจ้าแม่เกศนาง เกศนางเกศต้น จักครั้งจักคราว หมู่เจ้าเห็นจังไดคือจังซั่นนะครับเด้อ ผมสิส่องให้เบิ่ง คันเห็นบ่ชัดผมก็สิบ่ท้วงนะครับเนาะ คันชัดผมจังสิท้วงนะ ก็ให้หมู่เจ้าก็เบิ่งคักๆ นะครับเนาะ เบิ่งเอา ผู้ลางคนว่า บางท่านว่า คันมันบ่ชัดก็บ่ต้องไปถ่ายให้เบิ่งดอก ขอลอกแกแล เพราะต้องเดิมคนแลพอนะ แม่นอยู่นะครับเนาะ เพิ่นว่า คันบ่ชัดอีหลีก็บ่ต้องไปถ่ายตู้ข่อยเบิ่งดอก สาเวเลียพอนะ เอาจังได๋ว่าซั่น เสียเวลา โอ้ เข้าใจครับ ป๊าด เอฟซีบ่ต้องแล เข้าใจเว้าดอก สาเวเลียพอนะ เพิ่นว่าเสียเวลา บ่ต้องแล ว่า ป๊าด อ่ะ ขอขอบคุณอย่างสูง บ่เสียเวลาดอกครับ พาหมู่เจ้ามาหาโชคหาลาภ เคยเสียเวลาติ นะครับเนาะ เอาเบิ่งเอา ผู้ใดจังได๋คือจังซั่น ผู้ใดจังซั่นคือจังได๋ตัว นี่ชุดของเจ้าแม่เกศนาง เกศนางเกศต้นนี่ งามๆ เท่านั้นเลยนะครับเนาะ ให้รางวัลใหญ่ เลขท้ายรางวัลใหญ่คักๆ เป็นปีใหม่ไทย 1 เมษายน พ.ศ. 2568 เจ้าแม่เกศนาง เกศนางเกศต้น ให้เพิ่นได้ปังๆ ไปโลด ให้ชาวโลกหรือว่าชาวประเทศไทยทั้งหลายทุกจังหวัดน่ะ ให้ได้ถามหาโลด เจ้าแม่ตะเคียนเกศนาง เกศนางเกศต้น อยู่ไสหนอ อยู่ LA จังหวัดร้อยเอ็ด มาเบิ่งช่องพ่อทองแหล่คนเดิมด้านะครับเนาะ เจ้าสิได้ ของหมู่นี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เป็นเศรษฐีไหม โดยที่ว่าบ่ฮู้ตัว คนเฮารวยบ่พร้อมกันดอก ถ้าจะรวย ถ้าจะมี ไม่ยากครับ ผู้ลางคนทำมาทั้งชีวิต กะพอได้กินซื่อๆ เนาะ แต่ว่าฐานะก็บ่ดีขึ้น ก็มีครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ข่อยเว้าตรงบ่ ก็บ่ต้องเรียกประสบการณ์หลาย ประสบการณ์เห็นมา ขับแท็กซี่อยู่กรุงเทพฯ นี่ ประมาณ 40 ปีครับ ให้หมู่เจ้าคิดเอานะครับเนาะ เฮ้ย ย่านแต่เขาบ่ฮู้ว่าขับรถหลาย ก็จักแล้ว ข่อยว่า ข่อยย่านหมู่เจ้าผู้ลางคนสงสัย แต่พ่อทองแหล่ลาวเฮ็ดงานหยังหนอ นี่แล้วอาชีพแท็กซี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ข่อยเกษียณแล้วล่ะวะ ลูกชายหนุ่มอาร์มคนเดิม พามาโน่นนี่นั่นก็ว่าไปเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมก็สิฮู้ อ่ะ เบิ่งเรื่อยๆ หมู่เจ้าเห็นหยังก็คือจังสัน เห็นชัดบ่ คันบ่ชัดก็ว่าไปดอกหวาเนาะครับเนาะ คือมื้อนี้ขึ้นอยู่กับดวงกับหยังตั๊วคนเฮา ส่องเบิ่งคือกัน ส่องไม้ท่อนเดียวกันนี่ก็เห็นบ่คือกันเด้อครับเด้อ ผู้ลางคน ถามว่าเป็นหยังติ ดวงบ่คือกันน่ะ เนาะครับเนาะ คนเฮาอะเบิ่งนำกันอยู่ แต่ว่าก็เห็นตัวเลขบ่คือกันแหม ความหมายของผมว่าเนาะครับเนาะ นี่แม่นหยังหนอ อันนี้คือ 601 แท้ ก็คือได้เบิดเนาะครับเนาะ นี่ เอา ข่อยขอทวงตัวนี้นะครับนะ ข่อยบอกว่าต้องเรียกขอทวงตัวนี้ให้หมู่เจ้า 601 เข้ากับ กท. รถพี่ใหญ่พ่อทองแหล่คนเดิมเหรอวะนะครับเนาะ อ่ะ เอาเบิ่งหม่องนี้ จะเข้าจะวางจะเข้าแล้วก็ไปเบิ่งเลขธูปแล้วก็ปิว เอ้า เจ้าคือว่าปิว วัยรุ่นสมัยตะกี้ คนสมัยตะกี้เนี่ยเขาเอิ้นปิว คันเวลาเบิ่งหยังหรือว่าแบบจั่งใดล่ะ เวลาย้านหยังหรือหยังก็ซ้ำอ่ะ ปิวเฮาจังซี่แหม นะครับเนาะ สมัยนั้นดอกหวา วัยรุ่นสมัยคุมื้อเจ้าเพิ่นเอิ้นหยังแล้วข่อยบ่ฮู้ ข่อยฮู้แต่ได้ยินข่าวว่าเด็กแว้นล่ะ จะว่าแปลว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม อย่ามาซ่าข่อยเด้อ ข่อยคิดจั่งใดก็เว้าซั่นเด้ เว้าเรื่องเด็กแว้นติ โอ้ย ข่อยว่าสิผ่านไปก็เลยบ่ผ่าน ขับแท็กซี่ตะกี้ท่านผู้ชม โอ้ย อยู่ต่อหน้าเฮานี่ บิดถนนไปเลยอ่ะ เว้าเรื่องตะกี้ดอกหวา สมัยนั้นเด็กแว้น ผมใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงกรุงเทพมหานคร ขับแท็กซี่ สิไปบีบแตรบอกเด็กแว้นเพิ่นหลบติ บ่มีทางครับ เว้ย ไปบีบแตร เฮาบีบแตรให้เพิ่นหลบจักหน่อย เพิ่นเข้าใจผิด เพิ่นหาว่าเฮากวนเพิ่นพุ้น ท่านผู้ชม นี่แหละครับ คิดเอา แต่ว่าข่อยบ่ว่าผู้ใดดอกหวา ข่อยเว้าซื่อๆ นะครับเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งเลขธูปไป พอจบข่าวเอาส่ำนี้ละ นี่เราก็ฮู้อยู่แล้ว แม่ตะเคียนนี่ไทยเห็นแล้วนี่ ไป เฮาเอาไปเบิ่งเลขธูปคักๆ เบิ่งเลขธูปแล้วลาแล้วครับนะ แน่งๆๆ อ้าว เฉลยแล้วครับ เลขธูปสองอัน ตัวทั้ง โอ้ย ข่อยบ่อยากพากย์ จัดหนัก โอ้ ถ้าพ่อพอต้องดี อันขนหัวลุกแล้วแหม ยุคนี้เป็นยุคของแม่ตะเคียนแม่นอีหลีตัวนี้นะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยว อันนี้คือแม่ตะเคียนเจ็ดนาง เจ็ดนางเจ็ดต้น อยู่ที่วัดบ้านหนองกวน เพิ่นหยิบเลขธูปให้พ่อทองแหล่สองอัน อันซ้ายมือนั่น 654 654 อันขวามือติ 560 เอามา โอ้ พ่อใหญ่นี่เบิ่งดีๆ จะฟ้าวเช้าไปใจเย็น กูหิวข้าวเด้ อ่ะ อันขวามือนี่ ขวามือเลขธูปเพิ่นหยิบไปสองอันนี่ 569 569 อันซ้ายมือก็เลขธูปเพิ่นอีกละ 654 654 กับ 569 654 กับ 569 สำหรับตัวเลข โว้ย นะครับเนาะ อย่าลืมนะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับเนาะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะ เดี๋ยวที่หาว่าบ่บอก โรงเรียนมาวินชาแนล เพิ่นว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน 8 กับ 3 ตัวเดียวกันอีก 7 กับ 1 ก็ตัวเดียวกันอีก มาวินมึงจบอะไรวะ นี่นะครับเนาะ อ่ะ พอจบข่าว เพิ่นว่าผู้ลางคนมาวินเพิ่นว่า เฮ้ย มึงจบอะไรมาวะ เพิ่นนะ เพิ่นว่าเอฟซีถามเพิ่น มาวินชาแนลเพิ่นว่า พ่อทองแหล่ฟัง มึงสิจบหยังก็จบ ป.4 ตัว มันเพิ่นว่าพ่อทองแหล่ติ ปริญญาไหถาง เอาคือว่างั้น พ่อทองแหล่นี่จบปริญญาไหถาง ประเทศจีนพุ้นเด้ คำว่าไหถาง ปริญญาไหถาง หมู่เจ้าได้ยินบ่ ปริญญา เว้ากลับนะ ปริญญาไหถาง ปริญญาหางไถ นี่คือพ่อทองแหล่คนเดิม ท่านผู้ชม โอ้ บ่ใช่นี่ยังมีมุกตลกอยู่เนาะ อ้าว ธรรมดาแล้ว อ่ะ มื้อนี้เอาส่ำนี้ พ่อทองแหล่คนเดิม เพิ่นให้แล้วครับนะ เพิ่นให้โชคให้ลาภแล้วล่ะ เจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนาง เจ็ดนางเจ็ดต้น ผมบ่ทวนดอก มื้อนี้เอาส่ำนี้ หิวข้าว สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับเบิ่งเท่านั้น พ่อทองแหล่คนเดิม เจ้าแม่ครับ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็ขอลาเจ้าแม่กลับบ้านกลับซอง ให้ผู้ข้ากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะ อ่ะ ท่านผู้ชมครับ เพิ่นให้โชคให้ลาภแล้ว เจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนาง เจ็ดนางเจ็ดต้น เป็นรางวัลใหญ่ เป็นของขวัญปีใหม่ให้ 1 เมษาเป็นปีใหม่ไทย เอาส่ำนี้ละ ให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทุกท่าน สวัสดีครับ ไป